จากเหตุการณ์เพลิงไหม้มหาวิหารนอเทรอดามค่ะก็สร้างความเสียใจให้กับแฟนๆทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็คนเนี่ยเขาเสียใจกันมากๆขณะที่คุณต้อม
ค่ะ
เรนโบว์เนี่ยนะก็เสียใจเหมือนกันเพราะว่ามีความผูกพันกับมหาวิหารอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มากๆเลยทั้งเคยไปถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วก็เจอภรรยาที่นั่นและทุกครั้งค่ะที่กลับไปฝรั่งเศสก็จะแวะไปเติมพลังที่มหาวิหารนอเทรอดามส่วนเรื่องจะกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยด้วยหรือเปล่านั้นเรามีคำตอบมาฝากกันด้วยนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
ติดตามข่าวทั้งคืนเลย ตกใจเสียใจเศร้าเสียใจเหมือนเหมือนว่าโดยเฉพาะนะถ้าถ้าถ้ามองแล้วโดยเฉพาะ คนคริสต์ คนที่เป็นคริสต์ในยุโรปในอะไรทั่วโลก นอเทรดามนี่เปรียบเสมือนจิตวิญญาณของคนคริสต์เลย ครั้งแรกที่ไปฝรั่งเศสอ่ะวันแรกที่ไปเหยียบแผ่นดินฝรั่งเศสเมื่อปี เก้าสิบ ต้องได้ไปเหยียบที่นั่นครั้งแรกวันแรกวันที่สองต้อง ไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่นอเทรดามเลย ก็เลยกลายเป็นว่าอะไรที่ตระการตาที่สุดที่เกิดมาไม่เคยเจอความยิ่งใหญ่อลังการตอนนั้นเลย ก็เลยประทับใจมาตลอด
พี่ต้อมนี่ก็มาอยู่เมืองไทยถาวรแล้ว
ก็ไปไปมามา
อ๋อนะคะก็เนี่ยแหละสร้างความเสียใจให้คนทั่วโลกเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มียอดเงินบริจาคนะเพื่อที่จะซ่อมแซมมหาวิหารอ่านไทยรัฐก็ประมาณตอนนี้
ค่ะ
สามหมื่น กว่าล้านบาทแล้วนะเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ จากเหล่าบรรดาเซลงเซเลบชื่อดังแล้วก็แบรนด์ดังต่างๆทั่วโลกเลยนะคะระดมทุนบริจาคกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม